ซิลิโคนซอฟลอยเห็นไหมทุกคนตรงเนี้ย
อันนี้คือครั้งที่4แล้วว่ามันเอียงแล้วก็ซิลิโคนลอย
ถามซอฟนิดนึงว่า4ครั้งภายในกี่ปีที่แก้มา
4ครั้งภายในประมาณ 5-6 ปี
วันนี้นะคะซอฟจะมาแก้จมูกกับคุณหมอมิวนะคะเพราะว่าซิลิโคนซอฟลอยเดี๋ยวซอฟจะทำให้ดูว่ามันลอยยังไง เห็นไหมทุกคนตรงเนี้ยมันขยับได้ก็เลยต้องมาแก้นะคะ
อันนี้นะคะก็คือเพิ่งหลังทำเสร็จเมื่อกี้เลยนะคะเป็นเคสแก้จมูกนะ
อันนี้คือครั้งที่4แล้วว่ามันเอียงแล้วก็ซิลิโคนลอยก็เลยมาแก้
ซิลิโคนลอยเนี่ยก็คือการที่เราบิดปลายจมูกแท่งด้านบนก็คือตรงหัวคิ้วขยับด้วยนะคะขยับแบบทำมุมคนละองศากันอะบิดปลายไปด้านซ้ายตรงหัวคิ้วไปด้านขวาเขาเรียกว่าซิลิโคนลอยถามซอฟนิดนึงว่า4ครั้งภายในกี่ปีที่แก้มา
ซิลิโคนไปขวา 4ครั้งภายในประมาณ 5-6 ปี
ตัดสินใจนานไหมซอฟก่อนที่จะแบบมาแก้จมูก
นานมากค่ะเพราะว่าใจนึงคิดว่าปล่อยให้มันเป็นแบบนั้นดีไหมแต่ก็ด้วยความที่เราถ่ายรูปทำงานอะไรหลายๆอย่างเราจะถ่ายรูปมุมเดียวตลอดไปก็คงไม่ได้ก็เลยคิดว่าตัดสินใจแก้ดีกว่า
เคสนี้นะคะเป็นการแก้จมูกเสริมซิลิโคนอเมริกาพรีเมียมเหลาใหม่นะคะตะไบฮัมแล้วก็แต่งปลายด้วยกระดูกอ่อนหลังหูนั่นเองนะคะทำไมถึงเลือกทำที่โซเมโกะคะซอฟ
ดูไว้เยอะอยู่เหมือนกันค่ะแล้วก็หลายๆคนเขาก็พูดว่าคุณหมอมีมือเบานะก็เลยรู้สึกว่าที่นี่ก็โอเคน่าไว้ใจมาทำที่นี่ดีกว่า
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องซอฟมา follow up จมูกนะคะอันนี้คือตอนก่อนแก้เนาะ
อืม
ปัญหาก็คือเอียงซิลิโคนลอยแล้วก็ตรงปลายเนี่ยค่ะทู่
ตอนนั้นเนี่ยเวลาที่เราขยับปลายจมูกคือซิลิโคนมันก็จะขยับไปเลย อันนี้นะคะเราก็ได้แก้ไขในเรื่องของจมูกที่เอียงแล้วก็แก้ปลายนะ
แล้วทรงจมูก1 เดือนเป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกโอเคมากๆเลยค่ะชอบมากเลยแล้วก็มีทุกคนบอกว่าเข้ากับหน้ามีความละมุนมีความหวานกว่าเดิมด้วยค่ะมีมิติมากขึ้น
ขอบคุณน้องซอและคุณหมอมิวมากเลยนะคะ1 เดือนกับการแก้จมูกนะคะ
ค่ะ